กราบสวัสดี FC เวียงห้วยแถลงทุกท่านครับวันนี้ก็มา ดูพระ เนื้อผงอีกคลิปหนึ่งครับวันนี้ก็เป็นพระที่ ผ่านการลงรักมานะครับ FC เป็นพระพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับแต่องค์นี้เป็นพระที่ผ่านการ ลงรักไว้นะฮะรักษาเนื้อนะองค์นี้เป็นพระที่ สภาพใช้เนื้อผง จะ โดน ลงรักไว้แล้วก็ผิวจะออกแบบ น้ำมันน้ำมันหน่อยฮะนี่เป็นพระที่ ผ่านการลงรักและ ลอกรักออกแล้วนะฮะเป็นพระที่ผ่านการ รักษาเนื้อไว้นะครับนี่ ข้างหลังก็จะเป็น พระที่ ข้างๆก็จะผ่านการ โดนสัมผัสรักนะฮะนี่ฮะ ข้างหลังก็จะปะเนี่ยพระผิวก็ เนื้อใน โดนสัมผัส ผ่านการลงรักก็ ยังมีร่องรอยการลงรักไว้ คือพระ
โอ้ย
ล้างรักออกไม่หมดฮะเป็นพระที่ผ่านการ
อีบา แม่งอีบาแม่งแหกปาก
รักษาเนื้อด้วยการลงรักไว้ เป็นพระเนื้อผง องค์นี้เป็นพระเนื้อมันๆฮะ FC นี่ฮะ วันนี้ก็ได้มาอีกชิ้นหนึ่งมาแบ่งปัน FC ครับ
ไซเบอร์คน
ก็ลองเข้ามา ดูเนื้อหามวลสารครับเป็นพระ
เออไอ้เหี้ย
ที่ผ่านการใช้ เนื้อผง
ทำไม
ลงรักไว้นะครับ
จอยแม่งคมทุกตาเลยวะ
นี่ฮะ จากข้างหน้าองค์พระก็ จะมี มวลสาร
เออ
ละเอียดละเอียดครับ
เออจริง
เนื้อผงแบบละเอียดแบบผงกระแจจันนะนี่
ตอนมองคมทุกตาเลย
เป็นพระ พิมพ์ เนื้อ แก่ ผงฮะ อันนี้จัดดีครับ FC
เป็นตัวว่าแม่งตึง
เป็นพระค่อนข้างที่จะ ล้างลักออก แต่ไม่ เสียสภาพผิวเท่าไหร่นะฮะพระ นี่ครับ นี่ฮะ รอยย่นย่น
แล้วใครแม่งปิดประตูให้
นี่ฮะ ข้างหน้าก็ ยังเห็นเข้าโครงของพิมพ์ พระอยู่ฮะ
โอ้
นี่ครับ จากรายละเอียดที่มองดูนี่ก็ เนื้อหาก็ยังมันๆนะเนื้อหาแบบมันๆอีกองค์หนึ่งฮะวันนี้ก็มา ดู พิมพ์ทรง เป็นพระพิมพ์ใหญ่ที่
เสมอ
ยังคงสภาพพิมพ์น่ารักอยู่ฮะ องค์นี้มีราคาแบ่งปัน FC นะครับ
โอ้อุตส่าห์สั่งเย็ดโดนเหี้ย
เบาๆครับไม่แพงครับองค์นี้ครับ ทักมาแบ่งปันราคากันได้ครับ เปิดราคาไม่แพงราคา เอาไปศึกษาครับสะสม ครับผมนี่เป็นข้างหน้าองค์พระครับ
มา
พลิกมาข้างหลังก็จะเป็น คงสภาพแบบ
กระจอก
เนื้อหาแบบ นะครับสวยๆซึ้งๆฮะ วันนี้ก็มา พูดคุยพิมพ์ใหญ่แค่องค์เดียววันนี้ครับคลิปนี้ก็ ฝาก FC เพียงเท่านี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่า FC ขอกล่าวคำว่าสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ สวัสดีครับ